ครับ สวัสดีครับท่าน ผู้ชมครับ โดยเฉพาะท่านผู้ปกครอง แล้วก็นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ พบผอ.ก่อนเปิดเทอม วันนี้วันที่ 2 มิถุนายนแล้วนะครับ ก็ตามที่สัญญากันไว้ว่าผอ.จะมานั่งพบปะ กับนักเรียนนักศึกษากับผู้ปกครอง รวมถึงบุคลากรของวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ ทุกเช้าแบบนี้สดๆทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 8:30 น.ไปจนถึง 9 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ครึ่งชั่วโมง ครับวันนี้วันอังคาร แล้วก็ เป็นวันปฏิบัติราชการตามปกตินะครับ ถือว่า กระทรวงศึกษาธิการบอกว่า ให้บุคลากรเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ได้ ทั้ง 100% แล้วนะครับ ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามาทาง Facebook Live ของวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์นะครับ ก็ถือว่า มาทำความคุ้นเคยกัน <laughs> หลังจากที่เรา Social Distancing กันไปนาน แล้วก็ โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษานี่ นักเรียนนักศึกษาเก่า ปวช 3 ปวส 2 ก็สำเร็จการศึกษาไป ส่วนปวช 1 ปวช 2 ที่จะขึ้น 2-3 ปีนี้ แล้วก็ปวส 2 ก็ ไม่ได้มาวิทยาลัยนานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่นู่นแล้วฮะเดือน หลังปีใหม่มาเลยเนาะเราเจอสถานการณ์ การแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือพวกเราเรียกสั้นๆว่า โควิด -19 ใช่ไหมโควิด -19 เรามาทำความคุ้นเคยกัน แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ทางฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาแจ้งว่า เดี๋ยวเราจะมี นัดหมายปฐมนิเทศ กับนักเรียนนักศึกษาใหม่ รวมถึงอาจจะมีการประชุมผู้ปกครองด้วยนะครับ ในประมาณกลางเดือนนี้นะฮะ ประมาณกลางเดือนมิถุนายนนี้ เพราะว่าเราจะเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคม นะครับเหลือเวลาอีกเดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ 29-30 วัน นะครับ เพราะฉะนั้น มา ทำความคุ้นเคยกันหน้าจอแบบนี้ก่อน บรรยากาศสบายๆนะครับเมื่อวานนี้ฝนตก ตอนเย็น สักประมาณตอนเลิกงานแล้วสัก 4 โมง 5 โมงเย็นนะครับตกหนักมาก นะครับเมื่อวานนี้ ภาพและเสียงเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมยังไง อาจจะทิ้งข้อความไว้ที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ผมเปิดดูไปด้วยแต่ผมไม่ทราบว่าใครดูกันบ้างนะครับ ยังไงก็ แจ้งผลการรับชมรับฟังมาด้วยก็ดีนะครับว่าเสียงเป็นยังไงภาพเป็นยังไง นะครับถ่ายทอดสดจากห้องผอ.ใช้โน้ตบุ๊กตัวเดียว <laughs> บรรยากาศสบายๆนะครับเหลือเวลาอีก1 เดือนที่เราจะมาเจอหน้ากัน นะครับ ก็คงจะมีกำหนดการนัดหมายกันชัดเจนออกมาแล้วก็ จะได้มาเจอกัน นะครับ เมื่อวานนี้ตอน ที่จะปิดรายการช่วง สัก 9 นาฬิกาผมแจ้ง ข่าวดีข่าว ประชาสัมพันธ์ไป ถึง นักเรียนผู้มีความต้องการพิเศษหรือเอาพูดกันง่ายๆคือผู้พิการนะครับ ผู้พิการ วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ได้รับ ความร่วมมือจากกองทุนกสศนะครับ แล้วก็ได้ มอบทุน การศึกษาให้กับนักเรียนผู้พิการที่จะมาเรียนต่อระดับปวส ที่วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์นะครับ ขึ้นตัวแดงแป๊ดเลยไปต่อได้ไหมเนี่ย <laughs> ขึ้นสีแดงไม่รู้ว่าจะไปต่อได้ไหม <laughs> มัน drop frame ไปเลยนะครับ 2.9% 3.1 3.2 อินเทอร์เน็ตเรา งานศูนย์ข้อมูลไม่ได้ดูเรื่องอินเทอร์เน็ตให้เลยนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็อาจจะมีสัญญาณที่มัน ติดติดขัดขัดนะครับ นะฮะ นะ โอ้ตายละวันนี้ น่าจะเกิดปัญหาแน่นอน ไม่ได้เช็คสัญญาณตอนเช้า <laughs> นะครับขออภัย นะครับกลับมาแล้วนะฮะกลับมาแล้วเมื่อกี้สัญญาณมัน drop ไป นะครับ งานศูนย์ข้อมูลยังไงช่วยเช็คด้วยนะครับถ้าเข้ามาดูอยู่ มาดูอินเทอร์เน็ตให้หน่อยนะ เพราะว่าการ สตรีมมิ่งไลฟ์สดออกไปนี่ถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ราบเรียบนี่ถือว่า ไม่ได้เลย นะครับไม่ได้เลย ผมพูดถึงเรื่อง โครงการที่วิทยาลัยร่วมกับกองทุนกสศก็คือ มีทุนให้กับนักเรียนผู้พิการที่จะมาเรียนต่อปวส นะครับ สามารถที่จะมาสมัครเรียนได้แล้วก็จะได้รับทุนนะครับพิจารณาให้รับทุน นะครับเป็นผู้พิการด้านใดก็ได้นะครับแต่ว่า จริงๆแล้วที่เราวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์เรามีผู้พิการอยู่ก็คือนักเรียนผู้พิการทางด้านหูนะครับ ความบกพร่องทางการได้ยิน นะครับก็มีอยู่10กว่าคนนะครับ แต่ทีนี้รุ่นใหม่นี้ก็คือถ้าเข้ามาปีการศึกษา 2563 เนี่ยเราจะ พิจารณาให้รับทุนได้เลยนะครับ โอ้อินเทอร์เน็ตเรา แย่เลยนะ น่าจะดูไม่ได้ใช่ไหมครับแต่เสียงมาเนาะ เสียงมาแต่สัญญาณภาพไม่ดี ตายแล้ว ทำไมอินเทอร์เน็ตเราเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองหรือท่านที่กำลังรับชมอยู่ถ้ามี ลูกหลานที่กำลังจบม.6 และเป็นผู้พิการนะครับมีบัตรผู้พิการ สามารถมาสมัครเรียนปวส จะมีเงินทุนการศึกษาให้ เยอะพอสมควรนะครับ 7,500 บาทต่อคนต่อเดือน นะครับ 7,500 บาท น่าจะมีปัญหาอินเทอร์เน็ตเราแน่นอน นะครับ <laughs> ต้องขออภัยนะครับท่านที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ถือว่านี่เป็น เรื่องที่ ไม่ได้คาดคิด ว่ามันจะเกิด นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเดี๋ยววันหลังเราจะตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้ดีกว่านี้ <laughs> พอดีเมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะ ฝนตกโอ้โหทั้งลม ฟ้านี่ไม่เท่าไหร่นะครับฟ้าแลบฟ้าร้องไม่เท่าไหร่แต่ว่า ฝนหนักแล้วก็มีลมด้วยนะครับก็กรรโชกมาอย่างแรง นะครับมี คุณครูของผมไป บันทึกเป็นคลิปวิดีโอไว้ด้วยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าโอ้โหฝนตกหนักมากแล้ว น้ำบริเวณถนน ในวิทยาลัยเนี่ยมันไหลไม่ทันนะครับเพราะว่า ท่อระบายน้ำไม่ได้ตันแต่ว่าท่อมันเล็กเนาะ ร่องระบายน้ำรางระบายน้ำมันเล็กแล้วมันก็เลยล้นมันไหลไม่ทันเพราะฝนตกหนักมาก นะฝนตกลงมาหนักมากก็เลย มีคุณครูไปถ่ายคลิปวิดีโอไว้ นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นะครับ เนี่ยฮะ บรรยากาศฝนตกเมื่อวานนะครับ นี่ครับ โอ้โหน้ำนองพื้นถนนเลย นะบริเวณหน้าอาคารที่ผมทำงานอยู่ตรงนี้แหละ นะครับมีคุณครูไป น่าจะหลบฝนอยู่ <laughs> ข้างๆอาคารแล้วก็ โอ้โหเสี่ยงพอสมควรในการที่จะยกมือถือขึ้นมาถ่ายภาพ <laughs> นะครับ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะครับมีหลายช็อตมากนะครับเดี๋ยวผมปล่อยยาวๆไปเลยช่วงนี้ นะครับนี่ น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับ พี่น้องเกษตรกรว่า ถ้ามีฝนมาอย่างนี้ก็คงการทำไร่ไถนาก็คงจะเป็นไปได้ความราบรื่นนะครับ นะฮะ อันนี้คือ ถนนภายในวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์เมื่อวานนะครับ หนักมากหนักมากน้ำไหลไม่ทัน ไหลไม่ทันเลย นะครับ แล้วก็ตกหนักและนานนานพอสมควรนะครับ โอ้นานนะ น้ำไหลไม่ทันนี่ก็คือมันขังมันไหลออกไป ทางหน้าวิทยาลัยที่รถวิ่งไปทางนู้นเนี่ยจะเป็นหน้าวิทยาลัยแล้วจะมีคลองชลประทานอยู่นะครับ น้ำก็จะไหลออกไปที่คลองชลประทานข้างหน้า นะครับแต่เหมือนกับว่ามันไหลไม่ทันมันก็นองขึ้นมาอันนี้น่าจะเป็นช่วงที่ฝนเริ่มซาแล้วนะครับที่คุณครูก็ถ่ายรูปไว้เนี่ย นะครับ อันนี้บรรยากาศ คร่าวๆภายในวิทยาลัยนะเดี๋ยววันหลังจะถ่ายเป็นบรรยากาศทั่วๆไปมาให้ นักเรียนนักศึกษาใหม่ได้ดูเนาะว่า วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์เรามีความสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับอาคาร แล้วตอนนี้กำลังมีการปรับปรุงอยู่ด้วยนะครับกำลังปรับปรุง เนี่ย ปรับปรุงคือเปลี่ยนหลังคาเดิมคือวิทยาลัยเนี่ย26 ปีแล้วนะ ตั้งแต่ก่อสร้างตั้งแต่อาคารชุดแรกๆเนี่ย ทีนี้อาคารชุดแรกนี้จะเป็นหลังคามุงกระเบื้อง ตอนนี้26 ปีนี้ถือว่าอายุการใช้งานมันยาวนานมากก็ ตอนนี้มีโครงการปรับปรุงเปลี่ยนหลังคานะครับเปลี่ยนหลังคาอาคารเรียนทั้งสองหลัง นะครับก็ช่างก็ไม่แน่ใจว่าทำงานทันหรือเปล่าเพราะว่าฝนมาแล้ว <laughs> ฝนมาแรงมาเร็วมาก เพราะนั้น ผู้รับเหมาก็เร่งมือนะครับ ใช้ผ้าใบคลุมไว้ นะครับช่วงเช้าๆสายๆอย่างนี้ก็เริ่มเร่งทำงานแต่พอบ่ายๆมามีฝน นะครับอันนี้ก็ นะฮะ นี่คือบรรยากาศที่เอามาให้ดูนะครับว่า วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์เราโอ้โห นะครับชุ่มฉ่ำนะครับชุ่มฉ่ำก็ยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาใหม่ที่จะ มาเจอกันในเปิดภาคเรียนนี้นะครับ แล้วก็มีกำหนดการคร่าวๆจากฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษามาแล้วว่า จะมีปฐมนิเทศในวันที่ ยังไม่บอกแล้วกันนะครับ <laughs> ในช่วงกลางเดือนนี้นะในช่วงกลางเดือนนี้ก็ เตรียมรอรับข่าวสารแล้วก็เตรียมการเอาไว้นะสำหรับนักเรียนนักศึกษาปวช 1ใหม่แล้วก็ปวส 1ใหม่นะครับ นะ ให้ดู บรรยากาศ ฝนตก น้ำนองไม่ท่วมนะครับไม่ท่วมเพราะว่า พอสักพักหนึ่งก็ระบายลงคลองไปเลยนะครับเพราะว่าเราวิทยาลัยเรา ตั้งอยู่ริมคลองชลประทานนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นคลองชลประทาน ฝั่งด้านหลังด้านข้างฝั่งนู้นก็จะมีคลองชลประทานคือเป็นคลองที่อยู่รอบๆเรานะครับบริเวณตรงนี้จะมี ความอุดมสมบูรณ์นะครับนักเรียนนักศึกษามา แต่ว่าพื้นที่ของวิทยาลัยนี่ไม่ได้เยอะนะสำหรับท่านผู้ปกครองหรือนักเรียนนักศึกษาใหม่อาจจะไม่รู้ว่า วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ตั้งอยู่ถนนสุรินทร์ปราสาทเนาะ อยู่ข้างๆกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ริมคลองชลประทาน พื้นที่ ภายในวิทยาลัยเนี่ยมีแค่ 19 ไร่ 91 ตารางวานะครับไม่ถึง 20 ไร่นะ91 ตารางวาเกือบ 20 ไร่ ไม่ถึง 19 ไร่กับเกือบ 1 งาน <laughs> นะ แต่เป็นพื้นที่ที่ได้รับการดูแลอย่างดีตั้งแต่เปิดวิทยาลัยมามีการวางผัง เรื่องของถนนเรื่องของอาคารเรียนอาคาร โรงฝึกงานต่างๆที่วางไว้ในวิทยาลัยนี้สวยงามมากนะครับสวยงามมาก แล้วก็ได้รับการดูแลเรื่องความสะอาด นะครับจากแม่บ้านนักการภารโรง นะครับซึ่งมีอยู่ 3-4 คนเท่านั้นเองแต่ก็ดูแลทั้งบริเวณทั้งหมดแล้วก็ เป็นโชคดีของวิทยาลัยที่ผู้บริหารตั้งแต่ ก่อตั้งวิทยาลัยขึ้นมาเนี่ยเน้นเรื่องของความสะอาดครับเพราะว่าพื้นที่ไม่เยอะ ประมาณ 20 ไร่นี่ก็ กำลังดีสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาแล้วก็ ดูแลความสะอาดอย่างดีนะครับจากนักการภารโรงของเรา นะครับเพราะฉะนั้น แขกไปไทยมาเราจะได้รับคำชื่นชมอยู่เสมอว่าวิทยาลัยของ วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ของเราเนี่ยสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น พอผู้บริหารยุคหลังๆมาอยู่ <laughs> อย่างผมเนี่ยมาผมเป็นผู้บริหารคนที่ 10 ของวิทยาลัย ก็ ต้อง ยึดตามแนวทางเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะยึดไว้แล้วก็ ช่วยกันดำรงไว้นะครับเรื่องของความสะอาด นะครับ เพราะฉะนั้น ใครไปใครมาแล้วก็ ชื่นชมเราในเรื่องนี้เราก็ดีใจเพราะฉะนั้น นักเรียนที่มาอยู่ก็ต้องช่วยกันนะครับช่วยกันดูแลความสะอาดนะครับเรื่องของขยะเรื่องของ เศษขนมนมเนยที่เขากินแล้วเขาวางเขาทิ้งแล้วก็ถ้าใครทำแบบนั้นก็จะดูเป็นเรื่องแปลกเนาะ เป็นเรื่องแปลกเพราะว่า คนทั่วไปรักษาความสะอาดแต่มีใครที่มาทำให้มันสกปรกก็จะเป็นคนแปลกภายในวิทยาลัยเรา นะครับก็อันนี้เป็นเรื่องที่ เราดำรงกันไว้นะครับ ผมว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตผมไม่ค่อยดี นะครับเดี๋ยวยังไงต้อง ขออภัยและขอ แจ้งข่าวอีกนิดหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายจะมี แขก มาเยี่ยมชมวิทยาลัยและขอศึกษาดูงาน ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ซึ่ง วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์เรา ดำเนินการแล้วก็อาจจะ เป็นวิทยาลัยแรก ๆ ที่เรา ปรับตัว แล้วก็อาจจะมีคนรู้จักเราแล้วก็เลยอยากจะมาดูเราว่าเราทำกันยังไงนะครับ ซึ่งในบ่ายวันนี้นะครับ ช่วงบ่ายโมงจะมีวิทยาลัยอาชีวศึกษา จุลมณี อะไรอะอุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จะมาศึกษาดูงานแล้วก็ขอดูเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาให้ ได้ดูได้ชมในเรื่องของ กิจกรรมเหล่านี้นะครับ วันนี้คง ต้องขออภัยจริงๆ ไม่ได้เช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตเมื่อเช้ามาแล้วก็ เมื่อวานฝนตก อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายเรื่องของตัวอุปกรณ์ที่มันอาจจะต้องมีการ reset หรืออะไรนะครับ ก็คงจะ ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ในช่วง 8:30 น.กับรายการ พบผอ.ก่อนเปิดเทอมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ